เล็กๆส่วนหนึ่งของพิธีกรรมของความเชื่อของการแก้บน ตอนนี้ประมาณ9 โมงครับคณะนักดนตรีได้ทำพิธีไหว้ครูแล้วก็เริ่มเล่นดนตรีโหมโรงนะครับส่วนนางรำนั้นก็กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องพออีกสักครู่จะมีการร้องเชื้อนะครับการร้องเชื้อคือเป็นการร้องให้เชื้อเชิญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมารับชมการรำแก้บนครับจากนั้นจะตามด้วยการ รำซัดชาตรีนะครับถ้าเป็นลิเกแล้วขั้นตอนนี้ก็เหมือนถึงการออกแขกนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับในขณะที่นักดนตรีกำลังโหมโรงนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับนักแสดงอีกท่านหนึ่งครับคุณวารุณีภูลปั้นหรือพี่นีนะครับวันนี้พี่นีแสดงเป็นพระแม่ธรณี
ใช่ค่ะ
ในละครรำเรื่อง
ถ้า
นางขันทอง
ใช่ค่ะ
นะครับพี่นีครับนึกยังไงถึงมาประกอบอาชีพเป็นนักแสดงละครรำครับ
อ๋อว่าพ่อแม่เป็นลูกลากเป็นเราก็อยู่กับพ่ออยู่กับแม่มาแล้วก็ถ่ายทอดให้ก็เลยเป็นใจรักเห็นว่าเป็นงานที่เบาๆไม่ต้องไปแบกไปหามนะคะ
พี่ครับนักแสดงละครรำคนหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เช้าจนเลิกงานเขาต้องทำอะไรบ้างครับ
อ๋อถ้าอยู่ในเวลาแสดงเราต้องเตรียมตัวการแสดง
ครับ
เราต้องผัดหน้าแต่งตัวแล้วคอยฟังดูว่าเราจะเล่นเรื่องอะไร
ครับ
ถ้าหากเราอยู่ข้างในเราก็ช่วยถึงเวลาเราก็ต้องประกาศร้องเชิญหมายถึงร้องเชื้อ
ครับ ครับ
ตีช่วยเขาตีกลับละครก็เรียกว่าตีกลับรับบท
ออกก็ช่วยกันไปตามแต่ว่าใครจะทำอะไรได้
ช่วยกันไปเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันค่ะ
ครับ แล้วก็เล่นอย่างนี้ไปทั้งวันจนจบเรื่อง
จนจบจนถึงเวลาเลิกการแสดง
ครับเลิกประมาณสักกี่โมงครับ
ถ้าหากว่าเลิกก็3:30ค่ะ
แต่เมื่อเช้าที่ผมเห็นระหว่างที่แสดงละครไปมีหยุดพักบางช่วงแล้วมีการฟ้อนรำ
หมายถึงว่าที่นี่มันเป็นสถานที่ประจำ
ครับ
ต้องมีเจ้าภาพสองประเภทประเภทที่หนึ่งคือเจ้าภาพประจำวันที่เล่นเรื่องขันทอง
ครับ ครับเจ้าภาพหลัก
เจ้าภาพหลักประเภทที่สองคือเจ้าภาพหารายวันแต่เจ้าภาพหาเป็นเที่ยวลำ แล้วแต่จะมาหา
ครับ บางวันไม่มีคนดูเลย รู้สึกยังไง
เฉยๆค่ะ
เพราะ
เพราะเราแสดงให้เจ้าพ่อดู
แสดงว่าในใจเราเนี่ยก็คือคนชมคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าเกิดวันดีคืนดีมีผู้ชมเดินผ่านไปผ่านมาแวะชมด้วยก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ ชื่นใจก็หมายถึงนั่นคือว่า ที่เรามองเห็น
คุณผู้ชมครับ การเป็นนักแสดงละครรำนั้นไม่ได้เน้นเรื่องค่าตอบแทนอย่างเดียวนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือนี่เป็นความสุขนี่เป็นการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่นเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่น่าสนใจทีเดียวครับ